จ้วม
ที่นี่คือปากน้ำเทพาในยามวันเย็นๆมุ้งมิ้งที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช
จ้วม
ชาวบ้านที่นี่เวลาถึงฤดูนี้
บางวันก็ได้เป็นติ๊บๆเยอะ
ประมาณช่วงปีใหม่นี้ปากน้ำมันก็จะเปิด
แต่บางวันก็ไม่ได้ แล้วแต่ดินความรัก
แล้วเขาก็จะมาทอดแห หาปลาเอาไปทำกินกัน
แต่วันนี้ผมมา ก็ยังไม่ได้สักที
ถ้าได้เยอะก็เอาไปขายกันบ้าง มันก็เป็นครั้งเป็นคราวบางทีก็ได้เยอะ บางทีก็ไม่ค่อยได้บางทีก็ได้ พอได้สักแกงสองแกง คือวิถีของชาวบ้าน แถวนี้
ว้าว
แต่ว่าวันนี้ผมมาหวันโพลเพลไปหน่อยดวงอาทิตย์มันลับขอบฟ้าไปแล้วเสียดายมากที่จริงบรรยากาศสวยนี่ได้สองตัว
สองตัว
ที่จริงบรรยากาศมันจะสวยกว่านี้ตอนที่ดวงอาทิตย์มันอยู่ปลายยอดมะพร้าวนั่น
เสียดายที่แดดมันหลัก บรรยากาศ
แต่ว่าวันนี้มาช้าไปก็เลยถ่ายไม่เลย
เนี่ย งามนั่นนะ
แต่ก็เดียวเดี๋ยว
คือบรรยากาศมันดีมากแล้วลมมันก็แรง
ปากน้ำสีฟ้านะครับตรงนี้ก็เรียกว่าปากน้ำสีฟ้า
อากาศก็หนาวช่วงนี้
ช่วม ลุ้น ได้ปลาเลย เวียบเข้าไป
วิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ริมปากน้ำเทพาของอำเภอสิชล ชาวบ้านก็หาปลากันอย่างนี้ทุกปี พอฤดูที่ปากน้ำมันเปิดปลามันก็จะเข้ามา
เดี๋ยวไปดูนะ
ระหว่างตลิ่งโน้นกับตลิ่งนี้เวลาน้ำเชี่ยวเนี่ยข้ามไม่ได้ข้ามได้แต่เวลาน้ำมันไม่เชี่ยวแต่น้ำเชี่ยวนี่น้ำมันแทงลงไปเลย บางคนเคยข้ามไปตอนน้ำไม่แรงนะข้ามได้แต่พอน้ำแรงต้องติดอยู่บนเกาะนั่นแหละมาไม่ได้
นี่จะปิดปวดเล่นนะ ตรงนู้นมันตื้นนะ
เพราะว่ามันอันตราย
อ๋อมันไม่ได้หลบปากน้ำกันนะ
ไม่ได้กินอะไรก็ต้องหาอะไรประทังไว้ก่อนเนี่ยระหว่างสองขวากวาง
ปากน้ำมันอยู่ตรงนี้
และวิถีชีวิตแบบบ้านๆเขาก็มาอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนแถวนี้มีมะพร้าวสามยอดด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันตายไปเสียแล้ว
ไม่เหล่าก้าว เป็นช่วงหน้าเผานะช่วงหน้าเผาปลามาก
ไม่ได้เลยหลังจนปลาก้าวไปมันไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่ได้เลย ได้เลยนิด
สอนติดดีไม่ได้สักนิด
และชาวประมงคนหนึ่งบอกเราว่าวันนี้สงสัยไม่ได้อะไรแต่ถ้ามาช่วงหน้าเผา
ถอดเทียบถอดใต้ถอดใต้ถอดเทียบ
จะได้ปลาเยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าหน้าเผามันอยู่ยังไง แต่ว่าเขาบอกว่าเขาได้เยอะๆได้เอาไปขายที่ในตลาดกันด้วยนะ แต่ผมก็คิดว่าสงสัยว่าหน้าเผามันน่าจะลมไม่ค่อยแรงแล้วก็น้ำไม่ค่อยเชี่ยวมันนิ่งกว่านี้คงจะได้เยอะแต่นี่คือน้ำมันเชี่ยวเกิน น้ำมันต้องนิ่งๆเขาคงจะติดเยอะนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
น้องก็ตีแล้วลุง
นะ <laughs> ไม่ได้ถก สามรอบเลยว่าเลยสามเลยไปแต่ไม่ได้สักรอบ
อยากจะบอก FC ทุกคนเลยว่าผมมายืนอยู่ตรงนี้บรรยากาศดีมาก เห็นแล้วมีความสุขสบายใจเครียดนี่เหมือนมันหลุดลอยออกไปเลยนะไอ้ความเครียดนั่นอันแหละ น่าเอ็นดูนี่โทษตั้ง38ทีแล้วได้ตัวเดียว เขาบอกว่าวันนี้สงสัยว่า
ใหญ่กลองไม่ได้ใหญ่บ้านนะ
ว้าว วันนี้แห้วแล้วเรา